สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military อีกเช่นเคยนะครับและหัวข้อคลิปที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือเปิดแผนเจ้าเล่ห์ของรัสเซียครับคุณผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานนี้การเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้นทำท่าว่าจะลงเอยได้ด้วยดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามการโจมตีต่างๆของรัสเซียนั้นก็ยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องครับทั้งนี้นะครับก็ได้มีนักวิชาการนะครับได้ออกมาให้ความเห็นว่าการล่าถอยของกองทัพรัสเซียนั้นไม่ใช่เป็นการถอยห่างออกไปนะครับแต่อาจจะเป็นการสับเปลี่ยนกำลังจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งมากกว่าครับทั้งนี้นายจอห์นเคอร์บี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นว่าเราทุกคนนั้นควรที่จะเตรียมพร้อมที่จะจับตาดูการโจมตีครั้งใหญ่นะครับในพื้นที่อื่นๆของยูเครนซึ่งทางรัสเซียนั้นก็ได้มุ่งเป้าไปยังภูมิภาคดอนบัสแต่ว่าสมรภูมิที่สำคัญที่สุดณเวลานี้ก็น่าจะเป็นที่เมืองมาริโอพอลครับ และจากการที่รัสเซียนะครับได้ออกมาประกาศว่าพวกเขานั้นจะลดกิจกรรมทางการทหารนะครับในกรุงเคียฟและเมืองชนิคอฟลงนะครับทั้งนี้อาจจะเป็นกับดักก็ได้นะครับเพราะว่าแนวรบทางด้านเหนือของยูเครนนั้นฝ่ายยูเครนก็สามารถนะครับปิดล้อมฐานของรัสเซียได้และกำลังทำการตีตอบโต้รัสเซียอย่างหนักจนทำให้รัสเซียนั้นได้ถอนทหารบางส่วนออกไปยังเบลารุสนั่นเองครับและนี่ก็อาจจะเป็นแท็กติกของรัสเซียนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ยูเครนนั้นโจมตีทหารที่ถูกปิดล้อมอยู่ในด้านเหนือของกรุงเคียฟเพราะถ้าหากว่ายูเครนยังปฏิบัติการนะครับรุกตอบโต้กองทัพรัสเซียที่อยู่ทางด้านเหนือต่อไปก็เท่ากับว่ายูเครนนั้นปฏิบัติการที่ไม่เอื้อต่อการเจรจานั่นเองครับรัสเซียก็จะใช้ข้ออ้างนี้ทำการเข้าโจมตียูเครนต่อไปครับ ส่วนข้อที่สองนะครับคุณผู้ชมการที่รัสเซียนั้นหันเป้าหมายไปหาสมรภูมิทางฝั่งโดเนตและก็ดอนบาสนะครับและสมรภูมิทางใต้นั้นสิ่งนี้ก็จะเป็นการนะครับบีบบังคับให้ยูเครนต้องเป็นฝ่ายรุกบ้างนั่นเองครับหลายๆท่านได้ออกมาให้ความคิดเห็นนะครับว่าสิ่งนี้รัสเซียกำลังต้องการล่อนะครับกำลังของยูเครนให้ออกมาจากนอกเมืองและก็จะทำการนะครับโจมตีกำลังเสริมของยูเครนบ้างนั่นเองครับเพราะว่าการที่ยูเครนนั้นต้องยกกำลังออกไปรบยังพื้นที่นอกกรุงเคียฟนะครับพวกเขานั้นจำเป็นต้องมีกำลังเสริมมีการส่งเสบียงต่างๆดังนั้นรัสเซียก็จะใช้โอกาสนี้แหละครับในการเข้าโจมตีตัดกำลังยูเครนนอกจากนี้ยังคาดการณ์กันว่าถ้าหากยูเครนนั้นเป็นฝ่ายบุกพวกเขาจำเป็นต้องใช้รถถังนะครับในการทำการบุกดังนั้นเมื่อรถถังของยูเครนได้ออกมาในพื้นที่โล่งแจ้งแล้วไม่ได้เอาไปซ่อนเก็บไว้แบบก่อนๆนะครับอันนี้โอกาสรถถังของพวกเขาก็อาจจะถูกทำลายได้เช่นกันครับ และแผนการรบอย่างที่สองของรัสเซียที่น่าจับตามองนะครับก็คือกลยุทธ์ระเบียงมนุษยธรรมนั่นเองครับสิ่งเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมรัสเซียนั้นถนัดใช้ตั้งแต่ในสงครามซีเรียแล้วครับคือหลักการของพวกเขาก็คือจะเอาทหารนะครับไปปิดล้อมเมืองนั้นไว้เมืองที่เขาจะโจมตีนะครับแล้วทีนี้พวกเขาก็จะระดมยิงทั้งปืนใหญ่ทั้งจรวดทั้งขีปนาวุธเข้าไปในเมืองนะครับให้ราบพนาศูนย์เลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับยังมีการทิ้งระเบิดทางอากาศอีกด้วยจนคนภายในเมืองนะครับเริ่มอ่อนแอแล้วก็จะทำให้กำลังใจต่างๆของชาวเมืองนั้นลดลงเป็นอย่างมากทีนี้รัสเซียนั้นก็จะเปิดระเบียงมนุษยธรรมนะครับให้อพยพชาวบ้านออกมาได้แต่ต้องมีข้อแม้ว่าทหารภายในเมืองนั้นก็จะต้องยอมวางอาวุธนะครับถึงจะให้อพยพออกมาได้ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการนะครับ ลดความสูญเสียทหารฝ่ายรัสเซียเองแล้วก็จะเป็นการกดดันนะครับทหารอยู่ในเมืองอย่างได้ผลมากๆเลยทีเดียวครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมระเบียงมนุษยธรรมของรัสเซียนั้น มันได้เริ่มขึ้นที่เมืองมาริโอพอลนะครับประมาณวันที่สี่ถึงวันที่หก มีนาคมนะครับอันนี้แอดมินจะยกมาเป็นตัวอย่างเพราะว่าในการเจรจานั้นรัสเซียจะอนุญาตนะครับให้ประชาชนของยูเครนสามารถเดินทางอพยพออกจากเมืองไปในทางทิศตะวันตกของยูเครนได้ครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นรัสเซียนะครับได้มีการยิงปืนใหญ่ถล่มเส้นทางระเบียงมนุษยธรรมนะครับแล้วก็ได้ออกมาอ้างว่าฝ่ายยูเครนนั้นเป็นฝ่ายที่ไม่ให้ประชาชนของตนเองนะครับออกมาจากเมืองและยังบอกอีกว่าทหารยูเครนนั้นจะใช้ประชาชนของตนเองเป็นโล่มนุษย์อีกด้วยสรุปแล้วก็คือมีประชาชนที่ติดอยู่ในพื้นที่สู้รบราวๆ หนึ่งแสน คนครับและในขณะนี้นั้นรัสเซียก็ได้ทำการโจมตีเมืองอย่างหนักจากข้อมูลในแหล่งเปิดนั้นได้ปรากฏภาพรถถังนะครับของรัสเซียทำการยิงโจมตีที่มั่นของยูเครนนะครับที่เป็นอพาร์ตเมนต์ของประชาชนแล้วก็มีการใช้กำลังทางทหารนะครับเข้าโจมตีอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นใช้ปืนต่อต้านรถถังนะครับแล้วก็พวกปืนปลสนั้นยิงเข้าไปในที่ซ่อนของทหารยูเครนชนิดเรียกได้ว่าถล่มกันแบบไม่ยั้งเลยครับและทางด้านฝ่ายกองพันอาซอฟนะครับแล้วก็ทหารยูเครนนั้นก็ได้สู้รบกันอย่างเหนียวแน่นก็คือไม่ยอมแพ้นั่นเองนะครับในสมรภูมิแห่งนี้พวกเขานั้นก็สู้อย่างสมศักดิ์ศรีเลยทีเดียวแม้ว่ากำลังนั้นจะเป็นรองรัสเซียแล้วก็ฝ่ายเชเชนเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าถูกตัดขาดจากการส่งกำลังบำรุงนั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นนะครับกองพันอาซอฟและทหารยูเครนที่เฝ้ารักษาเมืองนี้อยู่พวกเขานั้นก็ได้ทำการต่อสู้นะครับอย่างกล้าหาญแล้วก็สามารถยืนหยัดต้านทานกองทัพของรัสเซียได้อย่างเหนียวแน่นถ้าเรานับจากวันแรกๆที่รัสเซียทำการปิดล้อมเมืองและทำการเข้าโจมตีอย่างหนักนั้นนี่ก็นับได้ว่าประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับรัสเซียนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเผด็จศึกเมืองนี้ไปได้ครับและแม้ว่าหากรัสเซียนั้นสามารถยึดเมืองนี้ได้สำเร็จนะครับในอนาคตต่อไปนั้นพวกเขาจะสามารถครองใจประชาชนในมาริโอพอลได้หรือไม่ จริงๆแล้วประชาชนในมาริโอพอลนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นชาวยูเครนเชื้อสายรัสเซียซะส่วนมากนะครับแต่จากการที่รัสเซียนั้นถล่มเมืองทั้งที่ประชาชนนั้นยังติดอยู่ในเมืองเกือบราวๆ หนึ่งแสนคนนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะสร้างบาดแผลในจิตใจที่ลึกมากๆให้กับชาวมาริโอพอลนะครับและถึงแม้ในท้ายที่สุดนะครับหากว่ารัสเซียนั้นสามารถชนะในสมรภูมิมาริโอพอลได้พวกเขานั้นจะครองใจประชาชนชาวมาริโอพอลได้หรือไม่สิ่งนี้เป็นที่น่าสงสัยยิ่งครับ และในช่วงสุดท้ายนี้เราก็จะมาสรุปกลยุทธ์ของรัสเซียนั่นก็คือพวกเขานั้นอาจจะกำลังล่อให้กองทัพยูเครนเป็นฝ่ายบุกเพื่อที่จะได้ทำการเข้าโจมตีกำลังหลักของยูเครนและทำการโจมตีเสบียงในแนวหลังของยูเครนอีกด้วยสิ่งที่น่าสนใจในครั้งนี้ก็คือหน่วยส่งกำลังบำรุงของยูเครนนั้นจะสามารถเล็ดลอดนำเสบียงอาหารอาวุธต่างๆไปยังแนวหน้าได้หรือไม่และพวกเขานั้นจะสามารถตีโต้กองกำลังรัสเซียได้มากแค่ไหนเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยและถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินก็คงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของ Thai Military ได้ทำคลิปต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ